ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ผมชื่อนายสุพจน์ พุ่มศรีครับ เข้ามาในมหาวิทยาลัยนี้ตั้งแต่ปี 41 ครับ แล้วก็ออกไปประมาณ 5 ปีแล้วเข้ามาปี 60 จนถึงปัจจุบันครับ ทำนักงานภารโรงก็เก็บกวาดใบไม้ตัดหญ้าแต่งพุ่มครับ อยู่หน้าป้ายที่แยกหน้ามหาลัยครับ แล้วก็หน้าป้อมยามครับ ทำงานที่กรุงเทพครับเป็นรปภ.ประมาณ 5 ปีได้แล้วก็ออกมา คือเข้ามาก็อยู่กับแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆร่วมงานก็ดีทุกคนแล้วก็อาจารย์ก็ดีครับหัวหน้าก็ดีครับ ก็รักเพื่อนร่วมงานทุกคนรักน้องๆทุกคนทำงานเป็นกลุ่มก็ไปไหนก็ไปกันครับ ก็อยากให้น้องๆรู้รักสามัคคีกันครับทำงานก็กระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้อภัยกันครับ